คนไทยส่วนใหญ่อะมันไม่เคยพอใจกับสิ่งที่แม่มันให้มันมาตั้งแต่เกิดหรอก มันพยายามมากในการไปแก้ให้หน้าตาของมันเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะมันเกลียดสิ่งที่แม่มันให้มา ส่วนฉันรักในสิ่งที่แม่ของฉันให้ฉันมา ฉันก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ ก็มันเป็นเงินของฉันไปหนักหัวของคุณเหรอ เมื่อกี้เห็นว่าเมนอะไรนะ หน้าตาของฉันไม่ผ่าน คิว ซี กันเป็นกะรี ฉันไม่ควรจะผ่าน คิว ซี เป็นกะรีอยู่แล้ว เพราะว่ากะรีมันขายตัว ฉันไม่อยากจะผ่านหรอก คนที่มันเอาเงินไปแบบแก้หน้าตา อะไรนะทำคางทำจมูกทำตาทำหน้าผาก เพื่อให้
นี่แหละครับทุกคนมาอีกแล้วครับทุกคนนะ เขมรสาวเขมร ไร้การศึกษาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะ ออกมาด่าไทยออกมาด่าคนไทยนะครับนะ บอกว่าคนไทยนี่ไม่ภูมิใจหรอกสิ่งที่แม่ให้มานะครับอืมนะ คือ สุดท้ายแล้วคุณก็มาบีบน้ำตาขอโทษประเทศไทย ขอโทษคนไทยนะครับกับพฤติกรรมของคุณนะครับ คือคุณจะทำไปเพื่ออะไรนะครับคุณทำไปแล้วคุณมาขอโทษเขานะครับนะ คุณไป เอาเงินบาทไทยในแบงค์ร้อยเนี่ยนะครับ ไปขยี้ด้วยเท้าไปฉีกทิ้ง นะครับถุยน้ำลายถุยอะไรใส่นะครับนะ มันจะทำให้คนทั่วโลกนี่มองพวกคุณว่าพวกคุณนี่ไม่มีการศึกษา นะครับไม่มีความรู้นะครับอ่าคือประเทศของคุณนี่ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นประเทศที่ ให้ คอลเซ็นเตอร์ นะครับเป็นประเทศที่ ด้อยพัฒนาเป็นประเทศที่การศึกษาต่ำเรียนวันละสองชั่วโมงนะครับนะ คุณจะมาสอนคนไทยมาสอนประเทศไทยไม่ได้คุณจะเอาเงินเขาไปทำมั่วไม่ได้ธงชาติเขาไปทำมั่วไม่ได้นะครับ คุณต้องรู้นะ ถ้าคุณเรียนสูงคุณมีความสามารถคุณบอกว่าคุณเหนือกว่าคนไทย คุณเรียนสูงกว่าคนไทย แต่ทำไมพวกคุณคิดไม่ได้นะครับสิ่งที่พวกคุณทำคือประเทศที่ไม่มีการศึกษาประเทศที่ด้อยพัฒนานะครับถึงเอาเงินไทยไป ขยี้ฉีกทิ้งถุยน้ำลายใส่เช็ดตีนเช็ดเท้านะครับนี่แหละครับเขาบอกว่าพวกไร้การศึกษาไม่สำนึกในเงินบาทของไทยไม่สำนึกใน พระคุณของ ธนบัตรไทยนะครับ ที่ช่วยให้คนเขมรมีอยู่มีกินมีบ้านมีรถทุกวันนี้ก็เพราะเงินไทยนะครับนะ ฝากเตือนสติครับนะ นะครับมาดูสาวเขมรครับด่าไทยอีกแล้วครับนะ กินข้าวไทยอยู่ในไทยนะครับสุดท้ายออกมาบีบน้ำตาขอโทษขอความสงสารนะครับ นะ มารับชมคลิปเต็มนางครับท่านผู้ชม
คนไทยส่วนใหญ่อะมันไม่เคยพอใจกับสิ่งที่แม่มันให้มันมาตั้งแต่เกิดหรอก มันพยายามมากในการไปแก้ให้หน้าตาของมันเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะมันเกลียดสิ่งที่แม่มันให้มา ส่วนฉันรักในสิ่งที่แม่ของฉันให้ฉันมา ฉันก็เลยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะ ก็มันเป็นเงินของฉันไปหนักหัวของคุณเหรอ เมื่อกี้เห็นว่าเมนอะไรนะ หน้าตาของฉันไม่ผ่าน คิว ซี กันเป็นกะหรี่ ฉันไม่ควรจะผ่าน คิว ซี เป็นกะหรี่อยู่แล้ว เพราะว่ากะหรี่มันขายตัว ฉันไม่อยากจะผ่านหรอก คนที่มันเอาเงินไปแบบแก้หน้าตา อะไรนะทำคางทำจมูกทำตาทำหน้าผาก เพื่อให้ผ่าน คิว ซี ไปเป็นกะหรี่ ก็ต้องพยายามหน่อย เพราะว่ากะหรี่มันต้องขายตัว ต้องขายความสวย ถ้าไม่สวยจะไม่มีผู้ไปเอามันอ่ะ มันก็ต้องพยายามนิดนึง ก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อย ส่วนฉันเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่จำเป็นไปทำดังทำจมูกทำหน้าตา แค่ฉลาดสามารถบริหารธุรกิจได้ มันก็โอเคแล้ว แต่ว่าถ้าคุณไม่พอใจกับสิ่งที่แม่ของคุณให้คุณมา ก็ไปแก้เลย ถ้ามีเงินนะ ก็ไปแก้เลยสิ ฉันไม่ยุ่ง มันเป็นเรื่องของคนอื่น ฉันก็จะไม่ไปยุ่ง
ทำไมฉันเอาแต่พูดว่าพวกคุณแม่งโง่ชิบหาย คือพวกคุณแม่งโคตรโง่จริงๆ คนที่เขาเดินที่เดินนั้นอะเขาไม่ได้เดินประท้วงเพื่อหาทหารที่หายตัวไป แต่เขาเดินประท้วงหาสันติภาพ เขาไม่อยากให้มีสงคราม เขาอยากให้พวกคนอะหยุดยิง ที่หนึ่ง ที่สองเขาประท้วงให้ประเทศคุณอะปล่อยตัวทหารทั้งสิบหกนายที่พวกคุณจับไว้ ถ้าโง่มากๆ จนไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขาเดินแล้วก็พูด มาถามฉันได้ไอออกข่าวแบบนี้มันทำให้นานาชาติเขามองว่าประเทศไทยแม่งโง่ชิบหายข่าวปลอมก็ยังเอามาออก เอาแต่ผุดใส่สีคนอื่น คือ นานาชาติเขาไม่ได้โง่หรือเปล่า เอหรือว่ามันไม่ได้ทำเพื่อหลอกคนกัมพูชา ไม่ได้ทำเพื่อหลอกนานาชาติ ไม่ได้ทำเพื่อหลอกคนต่างประเทศ มันทำหลอกคนประเทศมันนี่หว่า อ้าวเหรอ คือทำหลอกประชาชนของตัวเองเหรอ อ๋อ เข้าใจละ โอเคก็มันพูดภาษาไทยนี่ นานาชาติ คนต่างประเทศไม่น่าจะเข้าใจภาษาไทยได้ คนกัมพูชาก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่เข้าใจภาษาไทย อ๋อ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว คลิปเมื่อกี้ที่ทำไปอะทำเพื่อหลอกประชาชนของตัวเองนี่ อันนี้ไม่ใช่โง่อย่างเดียวนะ
โอ้
เอาแต่ยอดวิวแต่มันไม่ได้คิดถึงคนที่เสพข่าวจากมันที่เขาไปมันแบบเออสะใจสะใจพ่อมึงเหรอมึงโดนคนของมึงหลอกมึงโดนคนชาติเดียวกันหลอกอ่ะมึงสะใจอะไร
បានយកសន្តិភាពជូនប្រទេសកម្ពុជានិងសូមសម្ដែងការដឹងគុណដល់វីរបុរសដែលក្លាហានលះបង់ឈាមស្រស់និងលះបង់ជីវិតនិងសូមសម្ដែង ការ ដឹងគុណ ទៅដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធ
นี่แหละครับทุกคน ทำไปแล้วสุดท้ายก็มาบีบน้ำตา
ដែលបាន លះបង់ ជីវិត ជូនប្រទេស កម្ពុជានិងយក
นะครับ นะ กราบไหว้ขอโทษ
សន្តិភាព ជូនប្រទេស កម្ពុជា។
นะครับ นะไหว้สวยขอโทษประเทศไทยขอโทษคนไทยนะครับ คราวหลังจะไม่ทำอีกแล้วนะครับ นะ รู้เท่าไม่ถึงการนะ มันไม่ใช่รู้เท่าไม่ถึงการมาด่าจอกจอกจอกด่าคนไทยเสียหายหาย ด่าถึง พระเจ้าอยู่หัวของคนไทยนะครับ การกระทำของพวกคุณพวกคุณไม่ได้ศึกษาพวกคุณไม่ได้ดูข้อมูลพวกคุณไม่รู้ว่าคนไทยเคารพแค่ไหน นะครับ เงินของไทยเนี่ยนะครับ คือมันช่วยชีวิตแรงงานเขมรนะหลายล้านคน นะครับ พวกคุณเอาไปทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ พวกคุณจะโกรธจะเกลียดอะไรอย่าไปทำกับธงชาติอย่าไปทงกับเงิน นะครับนะ มันสอนให้เห็นว่าครูบาอาจารย์ของพวกคุณนะ นะครับสอนนักเรียนมาไม่ถูกต้องนะครับอืม คือเรียนวันละสองชั่วโมงเขาจะรู้นะว่าการศึกษาของเขมรเนี่ย คนเก่งๆนี่ฮุนเซนเขาจะเก็บหมดนะครับนะ เขาจะจงไว้แต่ไอ้พวก ปึกๆนะนะ ไอ้พวกโง่ๆนะพวกไม่มีสมองนะครับ มันก็เลยออกมาด่าไทยเนรคุณไทยกินข้าวอยู่ในประเทศไทยทำงานในประเทศไทยนะครับ สุดท้ายมันมาแว้งกัดคนไทยนะครับขนาดหมามันยังรู้เจ้าของเลยนะครับให้ข้าวให้น้ำ แม้แต่ไม่ใช่เจ้าของมันหมาจรเขาเอาข้าวไปให้กินมันยังรู้บุญคุณเลยมันยังไม่ มาแว้งกัดเลยนี่อะไรให้งานให้เงินให้เหยียบพื้นแผ่นดินนะครับ ให้ทำมาหากินในประเทศไทย สุดท้ายมาแว้งกัดมาทำลายจิตใจ ของชาวไทยนะครับ นี่แหละครับผลตอบแทนถ้าไม่เรียกว่าเนรคุณก็ลืมกำพืชนะครับ